สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ และคลิป ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า หูหู ผิดคำอีชั้นที่ไหน ว่าไม่มีใครเขาทำกัน สร้างบ้านคร่อมเสาไฟมันจะเดือดร้อน และต่อไปมันจะช็อตเงิน ไม่คิดว่า ภาพแซะของอีชั้นจะไปไกลถึงการไฟฟ้ามาตรวจสอบ กาก เสาซื้อมานั่นจริงแหละ แต่ถ้าป่วยแตนเป็นคนรู้จักคิด ว่าตัวเองทำอะไร มันเป็นประเด็น ควรเก็บหลักฐานไว้พิสูจน์ตัวเองบ้าง นี่ใบเสร็จ หลักฐานสำคัญที่ไม่เคยเก็บไว้ ต้องวุ่นวายไปหาหลักฐานที่อื่น ถ้าเป็นคนรู้คิด วางแผนชีวิต เป็น คงไม่เป็นแบบนี้ นี่แค่คดีเสาไฟฟ้า ยังไม่มีหลักฐาน มีแต่คำบอกเล่า คดีหลัก จะมีอะไรสู้บ้างไหม มันไม่ใช่ แค่จ่ายแล้วจบนะ มันถึงคุกถึงประหาร แค่นี้ยังไม่เก็บอะไร บิลของบริษัทเก็บดีๆนะ เอาเงินบริษัทไปใช้หรือเปล่า เวลาโดนตรวจการเงินจะได้มีหลักฐาน อย่างเช่น การเอาค่าคอมของบริษัทมาแปรรูป เป็นค่าจ้างแรงงานกรรมกร ที่มาช่วยทำบ้าน เห็นมีแต่ ก๊กนี่แหละ ที่ได้ค่าคอมเยอะๆ เดี๋ยวคงจะมีคนแจ้ง แบบเสาไฟฟ้าอีกแน่ๆ ระวังไว้ ทำบัญชีดีๆล่ะ
มีคนแจ้งเหรอคะพี่
ครับครับผม
ทำอะไร
ก็เลยมาดูให้
อืม
ใบเสร็จก็ถามหาใบเสร็จซื้อเสา
มาด
เราจะ
ู
นะครับ
เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยนานแล้วเนี่ย
เสานะคะ
ใบเสร็จอยู่ลุงบอกว่าอยู่กับน้องมิ้นน้องแชมป์
อยู่กับน้องมิ้นน้องแชมป์ครับ
เพราะเขาเป็นคนซื้อเสานี้ให้เรา
อืม อันนี้จะเป็นเสาน่าจะเป็นเสาที่ทางอ่า การไฟฟ้าเขาเลิกใช้แล้วไม่ได้เป็นเสาเก่า
แล้วตอนที่เราไปสั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อกับไฟฟ้าหลวง
ที่จะเป็นกับสองก็ต้อง
เพราะเราไปสั่งซื้อกับไฟฟ้าตรงหลวงของเขาอาจจะมีบิลในคอมเขาก็ได้เราไปสอบถามเขาดู
ก็ต้องต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่เราไม่ได้เก็บใบเสร็จไว้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนซื้อ เพราะน้องที่เขามาทำบ้านอ่ะเขาซื้อมา
เรา แล้วก็ไปสั่งที่โรงหลวงวันนี้ป้าไปด้วย
ที่ไฟฟ้าดงหลวงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไฟฟ้าดงหลวง
ค่ะ
ป้าแตนไปด้วยใช่ไหม
ว่ามัน ป้าไปด้วย
น่างั้นน่าจะมีข้อมูลครับท่าน
น่าจะมีข้อมูลค่ะ
อ๋อแล้วรถรถที่มาตัดให้เป็นรถของการไฟฟ้าหรือว่าเป็นรถของ
ไม่แน่ใจค่ะวันนั้นถ้าร้อนเราไม่อยู่จะไปที่อุบลไปที่อย่างนึงแต่เขามาติดตั้งให้ตอนที่
ตอนที่ทางอีเอ
ติดติดสามเสานี้ด้วย
มาติดสามเสานั้นแล้วก็โยงแรงดันต่ำเข้ามาครับ
เขามาเพราะมันกับสามเสานี้ค่ะ
ตัวนั้นจะขยายเขตก่อนตัวนี้มาทีหลัง
คือมันมามันมา
ใช่ครับ คือก็คือจะมา
มามาวันเดียวกันนั่นแหละค่ะ
ช่วงช่วงเดียวกันที่เขามาปักสามต้นนั้น
แล้วเขาก็ตัดตรงนี้ด้วย
แล้วก็มาปักตรงนี้ให้ ครับ
คือเจ้าที่เข้ามาเจ้าที่ไฟฟ้าแหละค่ะที่มาตัดสามต้นด้วยแล้วก็
แล้วก็โยง อ่า
ใช่ใช่
ต้นนี้ด้วย
ครับหน้าเจ้าที่น่าจะโยงเข้าไปที่ตัวหน้าจั่วบ้านด้วยครับเชื่อมเข้าไปตรงนั้น
เพราะว่าครั้งที่เป็นข่าวเขาก็มาแล้วครั้งหนึ่งอะค่ะก็
ใช่ ครับครับ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า นี่แหละค่ะ ชอบทำอะไรพิสดาร ที่คนทั่วไปเขาไม่ทำกัน สร้างเรื่องให้ตัวเองตลอด อีภาค บ่อยากเอ่ยฮ่าฮ่าฮ่า หมากินความคิดเบิด ทั้งผัวทั้งเมีย ซากทุกบ่เคยมีเนาะ พวกมึงนี่ งานนี้ป่วย ไปได้เสาไฟฟ้ามายังไง ใครเอาของหลวงมาขายให้ใครงานเข้าอีกแล้วครับท่าน เถิกสองวัน ที่ยัง นะ ยังพองมามึงกลับเข้าร่างเดิมหรือเปล่า จะกินยันเสาไฟเลยเหรอ เอฟ ซี จำเลยจะบอกว่า มีใครกลั่นแกล้งจำเลยอีกหรือเปล่านะ จะบอกว่าเป็นคนบ้านๆเลยไม่รู้หรือเปล่า รั้วบ้านก็เลยเสาไฟ มันก็ผิดแล้ว กลางอีกสิ ฮ่าฮ่าฮ่า ของเป็นของตัวเองแต่เงินซื้อเสาไฟต้นเดียวมีคนออกเงินซื้อให้ ซ้ำกันหลายคน จำเลยก็อมเงินเก็บไว้เอง แต่ไม่คืนเจ้าของ เห็นมีคนมาขอเงินคืนค่าเสาไฟฟ้าด้วยนี่ จำเลยก็ไม่เคยคืน คนหน้าด้าน ขอให้พระลงโทษ พวกมันอย่างหนัก วันวันไม่มีไรดี หาแต่เรื่องจะเข้าคุก ฮ่าฮ่าฮ่ากรรมกำลังทำงานไอ้โง่อีโง่ ไม่เคยมีใครสร้างบ้าน ค่อมเสาไฟหรอกมันอันตราย และปกติเสาไฟ ต้องอยู่ริมถนน และเป็นของทางหลวง เสาไฟฟ้าริมถนนต้องห่างจากตัวบ้าน ตามมาตรฐาน นี่แหละวิธีคน ของจำเลยสองจำเลย คือเห็นแก่ตัวที่สุด ทุกอย่างถ้ากูอยากได้ต้องได้ ไอ้คนดังแต่เสือกโง่ในเรื่องดีๆใคร เอฟ ซี โอนเงินให้ไปซื้อเสาไฟฟ้า กี่คนรายงานตัวสิ ต้นละเท่าไหร่ เสาไฟผ้าป่าสามัคคีใบเสร็จอยู่ที่ไหน กี่รายโอนมาดูซิ นำบัญชีมาดูซิ เดี๋ยวต้องรื้อบ้านหรือรั้ว ให้พ้นเสาไฟ เงินเยอะเสาไฟ ตั้งอยู่ตั้ง อยู่ยังปลูกบ้านครอมบ้าจริงๆ คนที่ไหน คนดีที่ไหนเขาทำกันคะ ขอถามหน่อย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาติดตั้งให้บ้านแม่น้องชมพู่ด้วย และบ้านมันก็ติดเหมือนกัน ดูคลิปเก่าๆของช่องอมรินทร์ เขาถ่ายเอาไว้ ที่มันมาตั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ